สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องวิเคราะห์มังงะอีกครั้งนะครับ ในตอนที่ 1171 ก่อนหน้านี้เราได้ติดตามเรื่องราวย้อนอดีตของราชาฮาโรจนจบหลังจากที่ได้เห็นโลกิจัดการกับสัตว์ประหลาดอมตะอย่างฮาโรน แม้แต่ตัวเก่ามากประสบการณ์อย่างกาบันและจารุนก็ยังต้องรู้สึกเสียวสันหลังว่า กาบันและแชงไม่สามารถทำอะไรได้เลยเมื่อต้องเจอกับความเร็วในการฟื้นตัวและฮาคิราชันของฮาโรน แต่ผลปีศาจสมบัติชาติของเอลบัฟกลับมอบพลังให้โลกิหยุดยั้งเขาได้สำเร็จถ้าฮาโรนก้าวออกจากปราสาทพร้อมกับสมบัตินั้นโลกคงต้องพินาศแน่นอน แม้เรื่องราวจะคลี่คลายแล้วแต่พอคิดถึงภาพที่โลกิไม่ได้อยู่ที่ปราสาทในวันนี้ผู้เฒ่าจารุนก็ยังอดขนลุกไม่ได้ ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ท่านอิมก็เพิ่งผ่านความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีนักจากการสูญเสียภาคีอัศวินเทพสัตว์ประหลาดที่เขาคิดว่าไร้เทียมทานกลับถูกกำจัด ราชาฮาโรเป็นกรณีพิเศษของเผ่าคนยักษ์ย้ายรัฐบาลโลกได้พลาดโอกาสพันปีที่มีเพียงครั้งเดียวในการยึดครองเอลบัฟไปเสียแล้ว ตอนนี้ส่งใครไปก็คงตายเปล่าและท่านอิมก็ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงเพิ่มอีก ในส่วนของโลกิเขากำชับทุกคนให้เก็บเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความลับสุดยอดจากนั้นก็นำทหารที่รอดชีวิตออกจากเอลบัฟเพื่อตามล่าคนของรัฐบาลเพื่อแก้แค้นโดยไม่สนคำทัดทานของผู้เฒ่าจารุน ตัดกลับมาที่ปัจจุบันตอนนี้ฮัจรูดินเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงปกป้องโลกิจากการถูกประหารชีวิตมาตลอดหลายปีที่แท้พ่อของพวกเขาก็ถูกควบคุมและราชาฮาโรเองที่เลือกความตายเพื่อปลดปล่อย เจ้าพวกนั้นกำลังเล็งเป้ามาที่เอลบัฟอีกครั้งและเอลบัฟจำเป็นต้องมีโลกิ ฮัจรูดิน จึงตัดสินใจปล่อยน้องชายออกมาเพื่อร่วมมือกันปกป้องบ้านเกิด และก็ไม่ลืมที่จะขอโทษโลกิที่เคยเข้าใจผิดลูฟี่ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆเพราะกำลังจะได้เห็นโลกิต่อสู้โดยไม่มีอะไรมาพันธนาการอีกแล้ว ในจังหวะนั้นเองปีศาจฝันร้ายดรากูก็ตกลงสู่โลกใต้พิภพโลกิบอก ให้ฮัจรูดินพาทุกคนขึ้นไปก่อนด้วยลิฟต์เพราะเขาบินได้แน่นอนว่าลูฟี่ไม่ยอมไปและจะอยู่ดูโลกิสู้ให้ได้ โลกิเรียกแร็กนารอกปล่อยท่านิฟเฮมโดยใช้องค์ประกอบที่สองรองจากสายฟ้านั่นคือน้ำแข็งทำให้สัตว์ประหลาดตัวนั้นถูกแช่แข็งไปเลย การตอบโต้ของเอลบัฟได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการและในวิดีโอวันนี้ช่องวิเคราะห์มังงะจะพาทุกคนไปวิเคราะห์วันพีซตอนที่ 1172 ล่าสุดในหัวข้อเอลบัฟที่ฉันหลงไหล ในระหว่างที่ลูฟี่และโลกิโชว์พลังให้กันดูลิฟก็ได้พาพวกฮัจรูดินออกจากโลกใต้พิภพกาบันขอให้ซันจิพาเขาไปหาพวกนั้นระหว่างทางเขาจะสรุปสถานการณ์ให้ฟังคร่าวๆก้าวสำคัญในด้านความคิดคือการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถของคู่ต่อสู้รวมถึงวิธีรับมือกับพวกมัน ตำราพิชัยสงครามสอนไว้ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแต่ที่ผ่านมาการต่อสู้มักจะขาดความรอบคอบไปหน่อยส่วนใหญ่ศัตรูที่เก่งๆก็จะให้สามปีศาจของกลุ่มหมวกฟางรับผิดชอบไป โอดะต้องการให้พวกเขาสู้ไปพลางเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปพลางในการต่อสู้ลูฟี่ถึงต้องโดนอัดตั้ง2รอบกว่าจะรู้ว่าไคโดเคลือบฮาคิราชันในการโจมตี หรืออย่างโซโลที่ฟันคิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าจนกระทั่งเขาค้นพบความลับเรื่องไฟที่กลางหลังของมัน ทุกอย่างเปลี่ยนไปเล็กน้อยตั้งแต่กลุ่มหมวกฟางมีลอเขาเป็นคนศึกษาศัตรูและวางแผนให้พันธมิตรเสมอตัวอย่างเช่นฉากได้กินบิ๊กมัมด้วยอารมณ์ทำให้พวกโฮมี่ถูกทำให้ไร้ผลซึ่งมีส่วนสำคัญในชัยชนะเหนือสี่จักรพรรดิ เห็นได้ชัดว่าข้อมูลของคู่ต่อสู้นั้นสำคัญมากอย่างที่เอ็กเฮดแค่เซตเติร์นคนเดียว ก็ควบคุมทุกคนด้วยพลังบางอย่างจนขยับไม่ได้แน่นอนว่าต้านทานไม่ไหวโชคดีที่คุมาโผล่มาช่วยทัน ตอนนี้พลังก็ใกล้จะถึงขีดสุดแล้วศัตรูก็อยู่ในระดับสูงสุดแถมยังมีจำนวนมากอีกต่างหาก กลุ่มหมวกฟางไม่สามารถสู้ไปวิเคราะห์ไปได้อีกแล้วบางทีโอดาอาจอยากทำอะไรที่ต่างจากมังงะเรื่องอื่นๆที่ตีคู่มากับวันพีซหลายปีอย่างนารูโตะ ลองดูวิธีที่นินจารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจักรวิชาหรือขีดจำกัดสายเลือดของศัตรูสิจะเห็นว่าข่าวกรองในวันพีซไม่เคยได้รับความสำคัญเท่าที่ควร บางครั้งต้องแลกด้วยชีวิตอย่างจิรายะเพื่อให้ได้ข้อมูลเพียงไม่กี่คำ แต่นั่นคือวิธีเดียวที่จะช่วยให้เพื่อนร่วมทีมล้มศัตรูที่แข็งแกร่งได้ อิมห้าผู้เฒ่าและภาคีอัศวินเทพยังมีความลับอีกมากกาบันต้องสู้กับพวกอมตะหลายครั้งกว่าจะรู้วิธีจัดการพวกมัน เพราะคำแนะนำนั้นแชงถึงรู้และช่วยกาบันถ่วงเวลาฮาโรนเพื่อให้ Loki ไปเอาผลปีศาจตอนนี้เขากำลังให้ข้อมูลสำคัญ เกี่ยวกับศัตรูของกลุ่มหมวกฟางและเผ่าคนยักษ์ย้ายกุนกบเป็นคนใหม่แต่กาบันแค่ปะทะไม่กี่กระบวนท่าก็อ่านความสามารถของนางออกแสดงให้เห็นถึงระดับการสังเกต และประสบการณ์ของกาบันได้เป็นอย่างดี นี่เป็นโอกาสทองที่โซโลและซันจิจะได้เรียนรู้จากโจรสลัดในตำนานคนนี้การต่อสู้ไม่ได้มีแค่พลังอย่างเดียวก็พอ กลับมาที่เรื่องราวกาบันเริ่มสรุปสถานการณ์บนโลกเบื้องบนรวมถึงศัตรูคือใครจุดประสงค์ที่พวกมันมาและความสามารถของพวกมันคืออะไร ศัตรูมี3คนภารกิจคือจับเด็กยักษ์ย้าย10คนไปเป็นตัวประกันเพื่อบีบให้เผ่าคนยักษ์ย้ายยอมเป็นทาสสงคราม ให้รัฐบาลโลกตอนนี้กาบันและชอปเปอร์กำลังนั่งอยู่บนมือของเกิร์ต ฮัจรูดินดูตกใจมากคนแค่3คนก่อเรื่องทั้งหมดนี้เหรอ ยากที่จะเชื่อว่าทั้งกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์ย้ายและจารุนก็หยุดพวกมันไม่ได้ ใช่ไหมล่ะถ้าเป็นคนปกติ3คนอย่างเราจะพาเด็กๆไปได้ยังไงหนึ่งใน3คนนั้นเป็นผู้หญิงเธอมีความสามารถสร้างลูกศรประหลาดได้ และพวกเด็กๆก็ขัดขืนเธอไม่ได้พวกเขาเดินตามทิศที่ถูกชี้ไปที่ท่าเรือหมู่บ้านทางตะวันตกถ้าพวกเขาขึ้นเรือแล้วออกทะเลไปได้ก็ถือว่าจบกันความสำเร็จหรือล้มเหลวอยู่ที่ตรงนั้น ทำไมเราไม่ลองชิงตัวเด็กๆกลับมาล่ะหนึ่งใน3คนนั้นคือซัมเมอร์ฉันรู้จักมันคร่าวๆมันกลายเป็นมนุษย์หนามหลังจากกินผลอิบาระเข้าไปสามารถสร้างและควบคุมเถาวัลย์หนามที่แข็งเหมือนเหล็กได้ ถ้าเราซุ่มซ่ามดึงตัวเด็กๆออกมาจากแถวพวกเขาจะกลายเป็นเป้ากระสุนทันทีงั้นเราก็ช่วยเด็กๆไม่ได้เลยเหรอโหดร้ายเกินไปแล้วมันยังพันเถาวัลย์รอบตัวเด็กๆอีก เถาวัลย์ของมันสามารถล่องหนได้นั่นเป็นกับดักทุกอย่างถูกจัดฉากเพื่อให้พวกเราทำร้ายกันเอง และยังไม่หมดแค่นั้นคนสุดท้ายดูเหมือนจะมีพลังทำให้ฝันร้ายกลายเป็นจริงสิ่งที่พวกเด็กๆกลัวจะกลายเป็นตัวตนจริงๆเพื่อขัดขวางไม่ให้พวกเขาหนี สรุปแล้วกาบันได้แจกแจงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสั้นๆแต่ค่อนข้างละเอียดทีเดียว ภาคีอัศวินเทพมาที่เอลบัฟเพื่อบังคับให้เผ่าคนยักษ์ย้ายเป็นทาสพวกมันจับเด็ก10 คนเป็นตัวประกันตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือหมู่บ้านทางตะวันตกตามคำสั่งของกุลกฎนั่นคือจุดตัดสินแพ้ชนะ จะเข้าไปช่วยก็ไม่ง่ายเพราะปีศาจฝันร้ายของคิลลิงแฮมคอยเฝ้าเด็กๆอยู่ตลอดและรอบตัวพวกเขาก็พันด้วยเถาวัลย์หนามล่องหนของซัมเมอร์ พวกเด็กๆดูเหมือนกำลังเดินเล่นช้าๆแต่ไม่มีใครหยุดได้เลยนี่คือเกมโรคจิตที่พวกภาคีอัศวินเทพสร้างขึ้น และที่สำคัญที่สุดพวกมันมีร่างกายที่เป็นอมตะต่อไปคือแผนการช่วยเหลือ มีคนเสนอให้พุ่งเป้าไปที่3อัศวินเทพเลยจะได้เร็วๆดูเหมือนจะตรงกับคติของโซโลที่ว่าจะแก้ปัญหาก็แค่จัดการตัวต้นเหตุซะก็สิ้นเรื่อง ส่วนพ่อครัวโกลเบิร์กก็มีไอเดียแนวอาหารว่าต่อให้พวกมันเป็นอมตะอย่างที่ไหนว่าแต่มันต้องมีวิธีจัดการสิเราอาจจะแล่สัก 7,000 ชิ้นหรือจับกินซะเลยก็ได้ ฟังดูเข้าท่าถึงโลกเบื้องบนแล้วลุยกันเลยพอขึ้นมาถึงฮัจรูดินและกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์ย้ายใหม่ ก็ต้องช็อกกับภาพที่น่าสยดสยองตรงหน้า กองทัพปีศาจฝันร้ายกำลังรุกรานเอลบัฟมันเกินกว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้มาก เราจะได้เห็นนิการ่างฝันร้ายมังกรนิดฮอกสฟิงหมาป่าเฟนรินยักษ์ย้ายน้ำแข็งสัตว์ประหลาดพายุและสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมายที่ประชิดหมู่บ้านทางตะวันตก พวกมันรอคำสั่งเปิดทางจากคิลลิงแฮมเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครขวางทางเด็กๆได้เมื่อมองไปที่เรือเกรทเอริกวอชันเซอร์ที่กำลังลุกไหม้กาบันก็เข้าใจความรู้สึกของฮัจรูดิน เขาอธิบายว่าดอรี่และบร็อกกี้อยู่บนเรือนำการโจมตีพร้อมกับลูกเรือแต่พวกเขาก็ถูกสัตว์ประหลาดพวกนั้นสอยร่วงเป็นไปไม่ได้ จู่ๆก็มีเสียงเรียกจากซากปรักหักพังนั่นฮัจรูดินใช่ไหมคุณคาชิดีใจจังที่คุณยังรอดอยู่ ฉันติดอยู่ในโลกใต้พิภพช่วยบอกทีว่าเกิดอะไรขึ้นคุณคงไม่เชื่อแน่ฟังให้ดีนะกัปตันดอรี่และกัปตันบร็อกกี้กำลังพยายามฆ่าผู้เฒ่าจารุน พวกนั้นเป็นบ้าไปหมดแล้วได้โปรดพวกนายต้องหยุดพวกเขาสรุปคือมีแค่คาชิที่บาดเจ็บหนักจนไปไม่ถึงโรงเรียนเลยโชคดีที่ยังไม่กลายเป็นปีศาจส่วนคนที่เหลือเกือบทั้งหมดถูกควบคุมหรือถูกกำจัดไปแล้ว ตอนนี้กองทัพคนยักษ์ย้ายปีศาจที่นำโดยดอรี่และบร็อกกี้กำลังมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านตะวันตกเริ่มการทำลายล้างเป้าหมายของท่านอิมชัดเจนมาก คือใช้กองทัพอมตะที่ถูกเสริมพลังเพื่อบดขยี้จิตวิญญาณของเผ่าคนยักษ์ย้าย ฆ่าคนที่มีตำแหน่งสูงสุดในเอลบัฟอย่างนักรบผู้ยิ่งใหญ่จารุนคราวภูเขาเมื่อนั้นเอลบัฟก็จะตกเป็นของรัฐบาลเกิดเข้าไปถามอาการของคาชิและสถานการณ์ของเด็กๆแต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันไรดีนและคนอื่นๆกำลังไล่ตามไปแต่ฉันยังไม่ได้รับข่าวคราวอะไรเลยเป็นไปได้ว่าเด็กๆอาจจะถึงท่าเรือแล้ว ในขณะเดียวกันคาชิยังบอกโซโลว่าบิยอนก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยพอได้ยินว่าน้องชายถูกลักพาตัวเขาก็รีบวิ่งออกไปทันทีเกิร์ตกับโกลเบิร์กจึงรีบตามไปสมทบ และยังมีอีกคนที่เริ่มเคลื่อนไหวตามที่คาดไว้ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากโซโลนี่คาชิโรงเรียนไปทางไหนนามิซังและคนอื่นๆต้องอยู่แถวนั้นแน่ เห็นไฟไม่นั่นไหมมันมาจากโรงเรียนและห้องสมุดทำไมไฟถึงไม่หลักว่าแต่ที่นายบอกว่าดอรี่กับโบรกี้เป็นบ้าไปแล้วจริงเหรอ โซโลดูครุ่นคิดเขาเคยถูกมิสเตอร์สามจับด้วยเทียนพร้อมกับพวกเขาที่ลิตเติ้ลการ์เด้นตอนนั้นกัปตันยักษ์ย้ายทั้งสองประทับใจนักดาบคนนี้มากที่จะตัดขาตัวเองเพื่อหนีจากเทียน พวกเขาก็ตั้งใจจะทำตามด้วยซ้ำเรียกได้ว่าโซโลกับดอรี่และโบรกี้ต่างเคารพซึ่งกันและกันมาก แน่นอนว่าโซโลจะไปที่หมู่บ้านตะวันตกพร้อมกับฮัจรูดิน สมรภูมิถูกแบ่งออกตามที่คาดการไว้ในคลิปที่แล้วแป๊ตอนนี้ได้เวลาลุยแล้ว คาชิเร่งให้ทุกคนรีบไปผู้เฒ่าจารุนกำลังตกอยู่ในอันตราย แผนที่นี้แสดงตำแหน่งของแต่ละกลุ่มอย่างละเอียด ปราการตะวันตกคือประตูสู่ปราสาท อารุสโตะไม่แปลกใจเลยที่นี่จะเป็นที่อยู่ของนักรบที่ได้รับความเคารพที่สุดในเอลบัฟกองทัพฝันร้ายและยักย้ายปีศาจข้ามป่ามาแล้วแยกออกเป็นสองทาง พวกสัตว์ประหลาดมุ่งหน้าไปทางท่าเรือส่วนดอรี่และโบรกี้นำกลุ่มโจรสลัดยักย้ายปีศาจเข้าประชิดปราการตะวันตกระยะห่างใกล้เข้ามามากแล้ว ในขณะที่บนกิ่งไม้หมายเลข8ของต้นอดัมพวกเด็กๆเดินทางมาได้2 ใน 3ของระยะทางแล้วและกำลังจะถึงท่าเรือนักรบจากปราการตะวันตกไม่สามารถไปช่วยได้ หลังจากกลุ่มหมวกฟางไล่ตามมาได้ครึ่งทางก็ทยอยถูกจัดการหรือถูกจับกุมทีม ช่วยเหลือที่นำโดยไรดีนและโออิโมกำลังเร่งฝีเท้าไปทางกิ่งไม้หมายเลข8ส่วนกลุ่มโซโลอยู่ข้างหลังทันทีถ้าตอนนี้พวกเขาไล่ตามทันอาจสร้างวงล้อมขนาบข้างกลุ่มโจรสลัดยักย้ายปีศาจได้ตัดภาพมาที่โรงเรียนนักรบ ที่ซึ่งอาจารย์ใหญ่คิบะและเหล่าครูกำลังมองดูโรงเรียนวอลแลนด์และห้องสมุดโอฮาราจมอยู่ในกองเพลิงอย่างหมดหนทางโรบินกังวลมากแต่พวกเขาก็ทำอะไรลูกศรของกุนโกะไม่ได้เลย แถมโรบินยังถูกซัมเมอร์มัดด้วยเถาวัลย์หนามอีกต่างหาก ชอปเปอร์ยังไม่กลับมา ความหวังทั้งหมดจึงตกอยู่ที่บรูคโครงกระดูกก็ถูกมัดอยู่ที่นั่นเหมือนพวกเขา แต่จินเบนเห็นว่าบรูคถอดวิญญาณลอยหนีไปแล้ว หลังจากเขาค้นพบอะไรบางอย่างรายละเอียดนี้สำคัญมากเพราะกุนโกะ ก็เพิ่งจำบรูคได้และความทรงจำของเธอกำลังกลับมาแต่ก็ถูกท่านอิมยึดร่างไปซะก่อน ถ้าบรูคสามารถปลุกเรียกสติบุญโกะได้เรื่องราวอาจง่ายขึ้นเยอะก่อนอื่นตอนนี้บรูคอยู่ในร่างวิญญาณพลังของเขาสามารถทำร้ายพวกโฮมี่ของบิ๊กมัมได้ ผมคิดว่าบรูคก็น่าจะทำให้พวกสัตว์ประหลาดฝันร้ายไร้ผลได้เช่นกันเขาเคยเป็น MVP ของภาคก่อโฮเค้กหวังว่าบรูคจะพลิกสถานการณ์หรืออย่างน้อยก็สร้างโอกาสให้เพื่อนลงมือได้ ทางด้านชานเมืองปราการตะวันตกเหล่านักรบพยายามต้านทานการรุกรานของกองทัพปีศาจมีหลายคนถูกควบคุมไปแล้ว ส่วนที่เหลือก็กำลังถอยร่นเข้าหมู่บ้าน เมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ทุกคนต่างพยายามเกลี้ยกล่อมให้ผู้เฒ่าจารุนถอยไปที่ปลอดภัย ถ้ายังมีป่าเขียวขจีอยู่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีฟืนเผา เขาสั่งเผาทั้งโรงเรียนและห้องสมุดพวกมันต้องการให้เอลบัฟยอมจำนนอย่างสิ้นเชิงนักรบที่กำลังลังเลก็เพราะคำสั่งก่อนหน้านี้ของเขา ดังนั้นจารุนต้องอยู่เพื่อนำพวกเขาลุกขึ้นสู้ยิ่งกว่าใครจารุนเข้าใจดีว่าเวลานี้มีแต่โลกิเท่านั้นที่จะกอบกู้เอลบัฟได้และพวกเขาต้องการเขา เขาตัดสินใจพูดความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับการตายของราชาฮาโรเมื่อ 14 ปีก่อนอย่าถอยข้ามีเรื่องต้องคุยกับชาวเอลบัฟทั้งมวลจงฟังให้ดีชาวเอลบัฟเอ๋ย ข้าจะเล่าทุกอย่างให้พวกเจ้าฟังก่อนที่ข้าจะตายราชาฮาโรผู้ล่วงลับที่เรารักยังคงเชื่อมั่นในการพาเอลบัฟเข้าร่วมกับโลกภายนอกเสมอมา และนั่นนำไปสู่การที่พระองค์พยายามนำประเทศนี้เข้าร่วมกับรัฐบาลโลกแต่ความพยายามทั้งหมดของพระองค์ถูกปฏิเสธและหักหลัง 14 ปีก่อนในวันแห่งโชคชะตานั้นฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดฮาโรนและทหารทุกคนถูกสังหารโดยปีศาจตนหนึ่ง ฮาโรนต่อสู้จนลมหายใจสุดท้ายเพื่อรักษาเอลบัฟไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของปีศาจตนนั้นเดี๋ยวสิ่งนั้นโลกิก็ไม่ได้ฆ่าราชาแน่สิ ที่ข้าเงียบไว้เพราะกลัวว่าประชาชนของเราจะลุกฮือขึ้นเพื่อแก้แค้นลากเราเข้าสู่สงครามในเวลาที่ไม่เหมาะสมราชาของเราไม่เคยต้องการเช่นนั้น โลกิต้องแบกรับความโกรธแค้นของประชาชนเมื่อออกทะเลเขาอาจจะหยาบคายไปบ้างแต่โลกิบริสุทธิ์ขิงยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดจริงๆจารุนทั้งแก้ต่างให้โลกิและรักษาเกียรติของราชาฮาโรความรับผิดชอบทั้งหมดถูกโยนไปให้ปีศาจตนหนึ่งแล้วประจวบเหมาะกับที่มันกำลังรุกรานเอลบัฟพอดี สรุปคือราชาฮาโรไม่เคยทำเรื่องสกปรกเพื่อช่วยรัฐบาลพระองค์ต่อสู้กับปีศาจตนนั้นจนลมหายใจสุดท้ายเพื่อปกป้องประเทศ ส่วนโลกิก็ไม่ได้ฆ่าพ่อ เพราะพ่อของเขาถูกปีศาจตนนั้นฆ่าตายเพียงแค่โลกิออกเรือในตอนนั้นพอดีเขาเลยถูกเข้าใจผิด ส่วนจารุนก็มีเหตุผลที่ฟังขึ้นมาก ฮาโรนไม่ต้องการสงครามเขาเลยต้องเงียบไว้ไม่ให้คนยักย้ายบ้าคลั่งไปแก้แค้นขนมปังครึ่งก้อนก็ยังเป็นขนมปังแต่ความจริงครึ่งเดียวไม่ใช่ความจริง ท่านอิมได้ยินคงเจ็บใจน่าดูแต่เวลานี้พูดแค่ครึ่งเดียวก็พอแล้วกลับมาที่เนื้อเรื่องหลักโซโลหัวเราะลั่นเมื่อได้ยินจารุนแต่งเรื่อง ใจความสำคัญก็ประมาณนั้นและแต่ฉันคงเล่าไม่เหมือนแบบนี้แป๊ะๆหรอกเวอร์เกินไปแล้ว ตาแก่จารุนแม้แต่ฮัจรุดินยังพูดไม่ออก แต่ในส่วนหลังนี่สิคือถ้อยแถลงปลุกใจระดับโลกของจารุนเคราภูเขาตัวจริงวันนี้ปีศาจร้ายตนนั้นได้กลับมาแล้ว ข้าเดาว่าพวกมันต้องการกำลังทหารของเราอีกครั้งปีศาจ3ตนที่ปรากฏตัวที่นี่ในวันนี้ต้องการพิชิตประเทศนี้อีกครั้ง ฟังให้ดีนะเจ้าพวกปีศาจพวกแกเอาชีวิตลูกหลานของเรามาข่มขู่พวกเราถึงยอมถอยยอมสละวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของตัวเอง แต่ถ้าแผนของพวกแกคือการหักหาน้ำใจเราล่ะก็มันคนละเรื่องกันอย่าหวังว่าพวกเราจะยอมทนอย่างหน้ามืดตามัวเหมือนที่ฮาโรนทำจะปกครองพวกเรางั้นหรือจะทำให้พวกเราเป็นทาสงั้นหรือพวกเรายอมถอยให้แล้วแต่พวกแกกลับได้ใจขอโทษนะลูกหลานทุกคนถ้าไม่อยากฟังก็อุดหูไว้ซะ หากทุกอย่างเป็นไปตามตำนานฮาลินทำนายไว้สักวันหนึ่งโลกนี้จะถูกแบ่งแยกออกเป็นเสี่ยงๆอีกครั้งถ้าอย่างนั้นก็เอาสิ เอลบัฟขอประกาศตั้งแต่วันนี้ไปรัฐบาลโลกพวกแกคือศัตรูของพวกเรานี่แหละคือคุณค่าของนักรบผู้ยิ่งใหญ่คำพูดที่เทียบเท่ากองทัพนับแสน ฉากนี้บอกเลยว่าหึกเหิมจนขนลุกไม่รู้ว่าโอดะได้แรงบันดาลใจมาจากคำประกาศสงครามกู้ชาติหรือเปล่า แต่มันคล้ายกันมากพวกเราต้องการสันติภาพเราจึงยอมถอยแต่ยิ่งเรายอมพวกมันก็ยิ่งได้ใจเพราะพวกมันตั้งใจจะปล้นชาติเราอีกครั้ง ไม่เรายอมสละทุกอย่างดีกว่าต้องเสียชาติดีกว่าต้องเป็นทาสมันเข้ากับสถานการณ์นี้สุดๆจารุนเองที่เป็นคนสั่งเผาโรงเรียนและห้องสมุดยอมทิ้งวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ของเอลบัฟเพื่อแลกกับชีวิตตัวประกันเขาอยากเดินตามเส้นทางสันติภาพของฮาโรนต่อ จึงเลือกที่จะยอมจำนนอดทนทำตามคำเรียกร้องของอัศวินเทพครั้งแล้วครั้งเล่าแต่รัฐบาลโลกไม่เคยสนใจเรื่องนั้นสิ่งที่พวกมันต้องการคือเปลี่ยนคนยักษ์ย้ายผู้หญิงทนงแห่งเอลบัฟให้กลายเป็นทาส นั่นมันล้ำเส้นเกินไปสำหรับเผ่าคนยักษ์ย้ายจารุนพร้อมจะทิ้งเหลนของตัวเองเพื่อประกาศสงครามกับรัฐบาลโลก ชาวเอลบัฟจะเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อต่อสู้จนถึงที่สุดจิตวิญญาณของนักรบนั้นหักหาญไม่ได้ต่อให้เด็กพวกนั้นจะถูกเลี้ยงดูมาต่างจากรุ่นพ่อแม่ ถูกสอนเรื่องวัฒนธรรมแทนการต่อสู้แต่เลือดที่ไหลเวียนในกายก็ยังเป็นเลือดอันสูงส่งของเผ่าคนยักษ์ย้ายเอลบัฟ และการสละชีพเพื่อบ้านเกิดคือหน้าที่ที่ไม่มีใครหนีพ้น จุดจบอาจจะน่าเศร้าและเจ็บปวดมีผู้คนมากมายต้องเสียสละเผลอๆเอลบัฟอาจถึงคราวล่มสลายแต่ถ้าจะให้พวกเขายอมแพ้ก็คงเป็นแค่ฝันกลางวัน ตั้งแต่วินาทีนี้ไปนักรบที่แท้จริงจะสู้ตายกับศัตรูเอลบัฟจะสู้จนกว่าจะเหลือคนสุดท้าย คำปราศัยนี้ยังแสดงให้เห็นว่าผู้เฒ่าจารุนรู้บางสิ่งที่ราชาฮาโรไม่รู้ดูเหมือนฮาโรนจะยังไม่อ่านคัมภีร์โบราณฮาลินเลยเชื่ออย่างมืดบอดว่าการเข้าร่วมรัฐบาลโลกคือทางที่ถูก ในขณะที่จารุนพูดเหมือนกับเวก้าพังและสิ่งที่โรบินอ่านโลกกำลังจะจมลงสู่ทะเลและถูกแบ่งแยกอีกครั้งฮาลิน ยังบันทึกเรื่องสงครามที่จะเกิดขึ้นเมื่อ 14 ปีก่อน แต่ตอนนั้นเวลายังมาไม่ถึงจารุนเลยพยายามห้าม Loki ไปแก้แค้นส่วนตอนนี้คือเวลาที่ระบุในคัมภีร์โบราณบางทีตอนแรกจารุนอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเมื่อเร็วๆนี้ทั้งการล่มสลายของสองจักรพรรดิที่วานกการผงาดของคณะปฏิวัติเหตุการณ์ที่เอ็กเฮดจนถึงการกลับมาของอัศวินเทพที่เอลบัฟ ก็คงต้องเชื่อแล้วล่ะฟันเฟืองแห่งโชคชะตายังคงหมุนและทุกอย่างกำลังกลับสู่ครรลองของมันเอลบัฟถูกกำหนด ให้เป็นศัตรูของรัฐบาลโลกอย่างที่ท่านอิมบอก แต่มีแค่เขาที่เข้าใจส่วนซัมเมอร์กับคิลลิงแฮมยังคงดูถูกศัตรูถึงขนาดซัมเมอร์ยังบอกว่าผลลัพธ์ถูกกำหนดไว้แล้วต่อให้ไปนอนงีบตื่นมาภารกิจก็คงเสร็จเอง อีกไม่นานมันจะต้องชดใช้ให้กับความเย่อหยิ่งของตัวเองเพราะชาวเอลบัฟทั้งหมดได้ยินคำประกาศอันหึกเหิมของผู้เฒ่าจารุนชัดเจน รวมทั้งเหลนของเขาด้วย สิ่งที่น่าแปลกคือพวกเด็กๆที่กำลังร้องไห้เพราะความกลัวต่างเงียบกริบบางคนถึงกับยิ้มออกมาเลือดนักรบมันแรงจริงๆเห็นผีอาจจะกลัวแต่ตายเพื่อปกป้องบ้านเกิดไม่กลัว และผู้เฒ่าจารุนยังพูดไม่จบพวกแกคิดจริงๆหรือว่าแค่ถวันหนามภาพลวงตาและลูกเล่นสลับตัวกระจอกกระจอกจะทำให้พวกเรายอมก้มหัวให้ พวกเราจะไม่มีวันยอมจำนนต่อการปกครองของพวกแกใช่ไหมเหล่านักรบแห่งเอลบัฟใช่แล้วครับท่านผู้เฒ่าจารุน นี่ไม่ต่างจากการตบหน้าท่านอิมและพวกอัศวินเทพฉาดใหญ่สำหรับนักรบเอลบัฟพลังของพวกมันก็แค่ของเล่นเด็ก สงครามอสมมาตรขนานแท้ต่อให้มีกำลังทรัพย์หรืออาวุธทันสมัยแค่ไหนปัจจัยสำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นคนโซโลประทับใจคำปราศัยนี้มาก ตอนแรกอาจจะดูเลี่ยนไปหน่อยแต่ตอนหลังนี่สุดจัดประหลัดบอกฉันชอบตาแก่นี้เข้าแล้วสิก็แงละ300 ปีก่อนเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด ในทะเลแถบนี้เลยนะ ฮัจรูดินยืนยันว่าจารุนคราวภูเขาแข็งแกร่งกว่ายารุนคราวน้ำตกที่ถูกบิ๊กมัมฆ่าเมื่อ63 ปีก่อนเสียอีกมีเขาอยู่ที่นี่เอลบัฟแพ้ยากแน่ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้อุซับตื่นเต้นที่สุดเอลบัฟที่ฉันหลงไหลกลับมาแล้วในหน้าสุดท้ายของตอนนักรบผู้ยิ่งใหญ่จารุนชักดาบก้าวสู่แนวหน้า ประจวบเหมาะกับที่กลุ่มโจรสลัดยักษ์ย้ายปีศาจมาถึงหน้าหมู่บ้านเขาจะนำเอลบัฟออกศึกด้วยตัวเองเราจะร่วมกันปกป้องสันติภาพที่ฮารอนใฝ่ฝัน ขวัญกำลังใจกำลังพุ่งสูงมหาสงครามเริ่มขึ้นแล้วจังหวะนั้นเองโซโลและฮัจรูดินก็ไล่ตามกลุ่มโจรสลัดยักษ์ย้ายปีศาจทันรวมกับกองทัพที่จารุนบัญชาการกลายเป็นวงล้อมขนาบข้าง คาชิบอกข้อมูลสำคัญมากกับฮัจรูดินนั่นคือห้ามยืนอยู่ระหว่างคนสองคนที่ถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจไม่งั้นจะถูกควบคุมและกลายเป็นบ้าเหมือนพวกเขา พอได้ยินแบบนั้นโซโลก็พูดอย่างมั่นใจว่าฉันมีแผนพอเห็นเขาชักดาบออกมาผมคิดว่าแผนนี้คงจะรุนแรงน่าดู และความเป็นไปได้ต่างๆก็ได้พูดไปละเอียดแล้วในคลิปก่อนหน้านี้แต่วันนี้เราจะไม่พูดซ้ำอีกเป็นตอนสั้นๆที่ไม่มีฉากสู้ตระการตามากนัก แต่เป็นการปูเรื่องที่สำคัญและมีจุดพีคพอสมควร ความมันระดับจุดเดือดจะเริ่มตั้งแต่ตอนหน้าในสัปดาห์หน้าครับ และนี่ก็คือการวิเคราะห์ทั้งหมดของผมเกี่ยวกับตอนที่ 1172 ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิเคราะห์มังงะด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่